Moken จริงๆแล้วเป็นตระกูลที่เริ่มต้นตอนแรกเลยเขาจะเป็นลักษณะเบาะแบบ Canvas Seat แล้วก็เป็น High Back แต่ว่าตัวนี้เป็น gen ล่าสุดละในหมวดที่เป็นตัวพายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นกรณีที่เห็นลวดลายทั้งหมดที่เป็นสีเนี่ยขึ้นรูปมาชิ้นเดียวไร้รอยต่อ ตัววัสดุตัวนี้เป็นเกรดโพลีเอทิลีนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรือเกรดที่ที่เราส่งออกทั่วโลกนะครับ ทั้งหมดก็ผลิตที่นี่โดยฝีมือคนไทยนะครับ ที่โรงงานที่เป็นของคนไทย ถ้าไล่จากหัวไปเลยนะครับ ก็คือตัวที่เป็น Mold In Handle นะครับ ก็คือหล่อติดมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัว weld ก็คือตัวหลุมตัวนี้เพื่อจะยึดตัว bungee ได้นะครับ มีรู drain น้ำเราก็จะมีพื้นที่ที่เวลาเราอยู่ในน้ำเผื่อเรือพลิกคว่ำหรือเซไปเซมาตัวนี้สามารถ secure ของไว้ได้ครับ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นกล่องครับ สามารถใส่อยู่ด้านในนี้ได้ Side rail ตัวนี้จะเป็น track mount rail นะครับ ก็คือไว้สามารถที่จะสามารถติดอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ตัวเป็นอะแดปเตอร์ให้เรียกว่า Unitrack สายช่วยเวลาเราอยากจะลุกยืนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถอดมาก็จะมีห่วงรัดมือแล้วก็ดึง ตัวนี้เราก็จะมาพร้อมกับตัวระบบ Toe Control Smart Track ซึ่งอันนี้ก็ทำหน้าที่ที่เป็นตัวที่พักเท้า เวลาเราเลี้ยวไปด้วยเท้าข้างหนึ่งก็จะยืดไปอีกข้างหนึ่งก็จะสั้นมา เดี๋ยวกล้องลองดูด้านหลังตัวสายเคเบิลต่างๆ พวกนั้นเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างเป็นที่นิยมที่เหลือตัวนี้ก็จะเป็นพวก standing pad นะครับ แล้วก็ตัวระบบ hung seat ของรุ่นนี้นะครับ จะใช้เป็น cam buckle นะครับ เวลาจะปรับระยะเบาะนะครับ เราสามารถที่จะปลดตัวนี้ได้ เวลาเราอยากจะปรับขาเบาะลงต่ำข้างใต้มันเป็นยังไง นี่ก็จะเห็นโครงสร้าง โครงสร้างเป็นลักษณะก้างปลา มีรู drain น้ำเพิ่ม ตัวนี้ก็คือเป็นตัว up haul ที่ที่จะปลดวางเสือลง แต่พอดึงขึ้นปุ๊บ เพราะนั้นพอเราเราปล่อยเขาจะลงอัตโนมัติ ตัวนี้ก็จะมีตัวได้กระบอกคันเบ็ดคู่หนึ่งนะครับ เป็นไซส์ L แล้วก็มีตัว safety มาให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องคันเบ็ดจะหล่นน้ำหาย ด้านหลังมีตัว hook เกี่ยวนะครับ มี step ไว้บางคนใส่ถาด บางคนใส่ cooler มีอะไรพวกนี้ก็จะเข้ามุมได้พอดี ด้านหลังมีรางอีกคู่หนึ่ง บางท่านก็เอาไป adapt ใส่ตัวบาร์คานขวางนะครับ เพื่อจับตัวมอเตอร์ อันนี้รุ่น Moken สิบเนี่ยจะมีมาคู่เลยนะครับ ก็คือถึงเวลาเราพักพายอย่างนี้นะครับ ให้มันหลบพ้นจากเราไปแล้วเราก็ล็อกใช้ได้เหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วแต่ว่าข้างไหนถนัด ด้านหลังเป็นมือจับไว้ช่วยหิ้วนะครับ จริงๆอ่ะจับที่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันกรณีที่จะยกตัวนี้เดินปลั๊กอยากจะล้างเรืออยากจะอะไรแล้วก็เราก็พิงคว่ำมันนี้ไว้แล้วก็คลาย ด้านล่างก็จะมีลูกล้อเป็น international patent ครับข้อดีก็คือว่ามีล้อมีอะไรขนยกขึ้นลงได้ง่ายนะครับใส่ท้ายรถกระบะได้อะไรได้นะครับ ระยะยังยังสามารถ manage ได้อยู่นะครับ